นี่เป็นปลากระพง
อืม ที่นี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ที่นี่เมนูหลักๆก็ขึ้นชื่อร้านก็จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ แล้วก็
อืม
ก๋วยเตี๋ยวปลาข้าวต้มปลากระพงค่ะ
อ๋อ
ร้านก๋วยจั๊บสีลม
ครับผม
ฮ่องเต้
ข้าวต้มปลานี่ราคาเท่าไหร่
ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ
เก้าสิบบาท
ใช่ครับถ้าเป็นเกาเหลาทะเลก็ ร้อยสิบบาทจ้ะ
อ๋อ
ทางร้านจะมี สามราคา แล้วก็มีหมูกรอบจานเล็กจานใหญ่ด้วย
อ๋อ ถ้าเป็นก๋วยจั๊บนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นก๋วยจั๊บราคาเจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาทขั้นต่ำนะ อืม
ถ้าเป็นพิเศษก็ราคาหนึ่ง
อ๋อ โอ้โหสวยงามมาก
เตี๋ยวทะเล
ก๋วยเตี๋ยวทะเลนะครับ
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวทะเล
เท่าไหร่ชามนี้
อันนี้ราคาเก้าสิบบาทครับ
อ๋อ โอ้น่ากินมากเลย
แล้วเวลาราดน้ำก็จะราดแบบ
เอา โอ้โห น่ากินมาก
แม่ของกันมาก
เขารออยู่เขาได้ของเพื่อน
ไม่ชิ้นล้วนครับ อันนี้อะไรนะ ชิ้นล้วนของกล้องฝั่ง
ก๋วยจั๊บสีลมครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นถนนคอนแวนต์นะครับไปข้างหน้านะก็ ถนนสีลมนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมาแนะนำร้านก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยนะครับมีก๋วยจั๊บมีข้าวต้มปลามีหลายอย่างนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมาไม่ถูกก็ ปักหมุดใน Google Map นะครับ ปักหมุดใน Google Map ได้เลยนะครับคุณผู้ชมก๋วยจั๊บสีลมนะครับ นี่อยู่ติดกับอาคาร Liberty Square นะครับคุณผู้ชม มีที่นั่งสะดวกสบายเลยนะครับคุณผู้ชมมีที่นั่งหลาย หลายที่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่มาดูทางร้านทำนะครับ ร้านสะอาดมาก ร้านสะอาดมากนะครับคุณผู้ชม ข้าวต้มปลานะครับคุณผู้ชมก๋วยจั๊บน้ำใสก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวปลากระพง ข้าวต้มปลากระพงเกาเหลาปลากระพงโอ้มีหลายอย่างนะครับทะเลลวกปลากระพงลวกเกาเหลาเลือดหมูข้าวต้มกระดูกหมูข้าวต้มหมูเด้งนะครับคุณผู้ชมมีหลายหลากหลายอย่างเลยนะครับร้านนี้ ร้านเปิดเวลาไหนบ้างครับ
พร้อมขายสิบโมงเช้าครับถึงสี่ทุ่ม
พร้อม พร้อมขายสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มมีวันหยุดไหมครับ
อ่าหยุดทุกวันเสาร์ครับ
หยุดทุกวันเสาร์นะครับ ร้านนี้รู้สึกจะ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 ใช่ใช่ร้านเก่าที่อยู่ตรงนั้นหรือ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
ตอนเมื่อเมื่อก่อนอยู่ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมฝั่งนู้นนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะอยู่
ร้านนี้น่าจะเปิดมาสามสิบกว่าปีสี่สิบปีนะครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนอยู่ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้ย้ายเข้ามาตึกแล้ว
ย้ายเข้ามาตึกแล้วนะครับ
อยู่แค่ตรงข้ามกัน
อืมตรงข้ามกันนะครับมีที่จอดรถไหมครับที่นี่
ที่จอดรถเหรอคะต้องต้องค่ะนี่ค่ะจอดตรงนี้แต่ว่าเสียตังค์
อ๋อ เสียตังค์นะครับจอดในอาคาร Liberty Square นะครับคุณผู้ชม ที่นั่งสะดวกสบายมากนะครับแนะนำให้มาช่วงเวลานี้กำลังลูกค้าไม่เยอะนะถ้าเป็นช่วงเที่ยงคนจะเยอะมาก
ใช่ช่วงเที่ยวคนเยอะเต็มค่ะชั้นสองชั้นลอยเต็มหมด
โอ้มีสองชั้น
จ้ามีสองชั้นที่ให้ลูกค้านั่งมีข้างล่างแล้วก็เป็นชั้นลอยแล้วก็ชั้นสองชั้นสองขึ้นบันได
อ๋อคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงที่นั่งนะครับที่นั่งเยอะมากนะครับทั้งสองชั้นเลยนะครับ
นั่งก็ไม่พอนั่ง
เออเออ อยากจะบอกว่าลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้ แล้วร้านเขาทำสะอาดดูดีมากเลยนะนะครับคุณผู้ชม ดูนะครับคุณผู้ชม
โจ มาแล้วก็ยกถ้วยมาแม่ด้วยนะโจ
สะอาดมากนะครับอยู่ใกล้ๆนี่หอมน้ำซุปมากนะครับคุณผู้ชม ว่างๆมาชิมนะครับ
ก็จะมีไลน์แมน แพนด้า โรบินฮูด
อืม
ช้อปปี้ค่ะ
อ๋อ ค้นค้นค้นคำว่าก๋วยจั๊บสีลมได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับคุณผู้ชม
search เข้าไปว่าก๋วยจั๊บสีลม
ก๋วยจั๊บสีลมนะครับ
ก๋วยจั๊บสีลมฮ่องเต้ค่ะจะมันจะเด้งขึ้นเลย
อ๋อก๋วยจั๊บสีลมฮ่องเต้
ออเดอร์เหรอจ๊ะรอแป๊บนึงนะ เริ่มมาอีกแล้ว เก็บมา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  ห้าศูนย์แปด ทางนี้ค่ะพี่ ด้านนี้ครับรบกวนหยิบเลยครับ สวัสดีครับสั่งได้เลยครับ เชิญด้านในค่ะนั่งก่อนเลยครับ อะไรจ๊ะ ดีมาก ต้องให้ฉันจบอีกแล้วนะ
โอ้น่ากินมากครับคุณผู้ชม อือหือ โอ้โห โอ้
มีอะไรเบน
คุณผู้ชมครับน่ากินมากครับคุณผู้ชม
เด็กๆมาส่งของหน้าบ้านเลยนะลูก
น่ากินมากครับ โอ้โห
แจ็คเอาเส้นหมี่ในตู้เย็นในสามนาที สวัสดีครับเชิญด้านในได้เลยครับ ได้เลยครับหน้าบ้านเลยค่ะ
บอกเพื่อแบบเส้นนี้ บอกเก็บให้
เดี๋ยว
ผมบอกว่าไม่ค่อยค่อยยากไปนะ
โอ้โหสุดกันเลยเนาะ ใส่ถุงกล่องนึงลูก
อย่างสอง
วันนี้จัดใส่กล่องลูก
ใส่กล่องลูกใส่กล่อง
เขาก็ใส่กล่องให้แล้วไง
ก๋วยจั๊บสีลมครับคุณผู้ชม ผมสั่งธรรมดานะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะมีมีเครื่องยังไงนะครับ เต้าหู้นะครับ ไข่ ไส้ ตับนะครับคุณผู้ชม ก็หมูกรอบนะ ธรรมดาเจ็ดสิบบาทนะครับคุณผู้ชมมีกระเพาะด้วยนะ เลือด หมูชิ้นนะครับ เจ็ดสิบบาทครับคุณผู้ชม ซดน้ำซุป อืมอร่อย อืมอร่อยเลยครับคุณผู้ชม